สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาพบกันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลรายการ EFL Trophy คู่ที่น่าสนใจคืนนี้ Accrington Stanley พบกับ Leeds United รุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี เกมนี้เตะกันตอนตี 2:45 ตามเวลาบ้านเรา เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านก่อนครับ Accrington Stanley ทีมจากลีก 2 ของอังกฤษ เป็นทีมที่เล่นบอลเกมรุกพอสมควร โดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้าน ในรายการนี้พวกเขาใช้ผู้เล่นตัวจริงผสมกับดาวรุ่ง แต่รูปแบบการเล่นยังคงเปิดเกมเข้าใส่เหมือนเดิม สถิติล่าสุดในบอลถ้วยรายการนี้ ครึ่งแรกมีสกอร์ถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุด พูดง่ายๆก็คือมักจะยิงกันตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลย ส่วนทีมเยือน Leeds United U21 ทีมเยาวชนของสโมสรชื่อดังจากพรีเมียร์ลีก แม้จะอายุน้อยแต่ระบบการเล่นเป็นบอลบุกเต็มตัว ชอบต่อบอลเร็ว วิ่งไล่ pressing ตั้งแต่แดนบน และที่สำคัญ เกมเยือนของพวกเขามักมีสกอร์เร็วเสมอ จากสถิติ 5 นัดหลังสุดในรายการนี้ ครึ่งแรกมีประตูถึง 80%ของเกมทั้งหมด เฉลี่ยยิงรวมกันครึ่งแรกเกิน 1 ประตูทุกเกม ย้อนดูผลงานเจอกันหนึ่งครั้งก่อนหน้านี้ แอคคริงตันเคยถล่มลีดส์ U21 ไปถึง 7-0 และตอนนั้นจบครึ่งแรกสกอร์อยู่ที่ 4-0 เรียกได้ว่าสกอร์สูงครึ่งแรกขาดลอยเลยทีเดียว ในมุมของสถิติรวม แอคคริงตันเกมในบ้านมีค่าเฉลี่ยประตูครึ่งแรกอยู่ที่ประมาณ 1.3 ลูกต่อเกม ลีดส์ U21 เกมเยือนมีค่าเฉลี่ยครึ่งแรก 1.4 ลูกต่อเกม พอเอามารวมกันแล้ว นี่คือ 2 ทีมที่มีแนวโน้มยิงเร็วมากที่สุดในกลุ่ม รูปเกมคืนนี้คาดว่าแอคคริงตันจะเป็นฝ่ายเปิดเกมก่อนครับ พวกเขาจะพยายามใช้ลูกโยนและความแข็งแกร่งของผู้เล่นตัวใหญ่เข้ากดดัน ส่วนลีด U21 จะไม่ถอยอยู่แล้วครับ เพราะบอลเยาวชนแบบนี้ไม่มีคำว่ารับลึก เล่นเพรสสูง สวนกลับเร็วตลอด ดังนั้นถ้าเกมเปิดตั้งแต่ต้นอย่างที่คาดไว้ มีโอกาสสูงมากที่ประตูแรกจะมาในช่วง 20 นาทีแรกของเกม สรุปแนวทางลงทุน คืนนี้แนวทางหลักของเรา เชียร์สกอร์สูงครึ่งแรกโอเวอร์ 1.0 เพราะจากตัวเลขและรูปแบบการเล่นของทั้งคู่ โอกาสเห็นประตูในครึ่งแรกอยู่ที่ประมาณ 70-80%